นี่ครับ หลังจากลง จากทาง เจดีย์วัดป่าภูทับเบิกนะครับตอนนี้ จะไปทางด้านพระอุโบสถนะครับ ก็มีการสร้างอยู่ไป เรื่อยๆครับ จะทำให้สวยงามและเป็นที่ท่องเที่ยว ของภูทับเบิกไปในตัวนะครับตอนนี้ เนี่ยมา อยู่วัดเดียวกัน <laughs> ถิ่นใครถิ่นใคร <laughs> นี่ครับ วัดป่าภูทับเบิกนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ พาเดิน ชมทางด้านอุโบสถ หมาก็มีถิ่นใครถิ่นใครเหมือนกัน วัดนี้จะบูชาด้วยดอกดาวเรือง จะเห็นดอกดาวเรือง ตามทาง อุณหภูมิตอนนี้ 19 องศานะ บนวัดป่าภูทับเบิก ศูนย์ กรุงเทพ 413 โลเองเหรอ จากนี้ไป อันนี้ก็ ติดตุงสวยงาม นี่ก็กำลังสร้างนะ อันนี้ก็กำลังสร้าง โอ้ทางนี้กำลังสร้าง
我那个这去做。
สวย เป็นไก่ <laughs> ผมอาจจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นอุโบสถของวัดป่าภูทับเบิก นะฮะ ก็มีแม่ชีเดินจงกรม อันนี้ เป็นนาค นะ ทางนั้นปิดนะครับ นี่ก็ เป็น ทางด้าน ของวัดทั้งหมดนะครับ สวยงาม ในส่วนของวัดป่าภูทับเบิกนะ ก็คงจะให้ชมเพียงเท่านี้ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยมีโอกาสมาก็ดู ไปด้วยกันนะครับ ครับ